ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีกันนะครับ ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นะ นอกจากดาวพุธที่ทับลัคนาราศีกันได้เกษตราธิบดีและได้มหาอุดแล้ว นะครับได้ปัญจมหาบุรุษโยคแล้วซึ่งไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยแม่งเป็นโยกเกณฑ์ที่ดีทั้งนั้นเลย ยังมีดาวพฤหัสเล็งลัคนาอีกแล้วก็ไปอารามเป็นเกษตราธิบดีอีกเช่นกัน แล้วดาวการเงินก็คือดาวศุกร์ไปเป็นราชาโชคอีกโอ้โหอะไรวะ นะชาวลัคนาราศีกัน จะมีความสำเร็จนานับประการในช่วงเดือนสิงหาคม มีความเจริญก้าวหน้าทั้งในอาชีพการงานในเรื่องของความรู้ ความสำเร็จต่างๆนั้นนะครับเป็นความสำเร็จที่ ชาวลัคนาราศีกัน ตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ดาวพฤหัสเล็งลัคนาตรงนี้ แล้วก็มีดาวพุธที่ทับลัคนาตรงนี้นะครับ คุณจะมีโชคดีในตำแหน่งหน้าที่การงานถ้าเป็นคนค้าคนขายเจ้าของธุรกิจก็มีความก้าวหน้าในธุรกิจการงานมีความสำเร็จ นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกได้สำหรับชาวลัคนาราศี กันนะครับการเงินจะสะพัดอย่างมากผมอธิบายให้ฟังไปแล้วแต่นะครับถึงกันนั้นก็ดีก็ยังมีช่วงที่ต้องระวังในเรื่องการเงินก็คือช่วงต้นเดือนนั่นก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าสิงหาคม หนึ่งถึงห้าสิงหาคมนะครับระวังเรื่องรายจ่ายระวังปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง ระวังมีเรื่องเอ่อจุกจิกใจในเรื่องเงินเงินทองทองนะหนึ่งถึงห้าสิงหาคมนะครับ อย่างไรก็ดีพอมาถึงวันที่หกและวันที่สิบนั้นช่วงนี้จะมีความเอ่อหงุดหงิดเกี่ยวกับปัญหาที่ต้องตัดสินใจที่ต้องแก้ปัญหาแต่สุดท้ายแล้วจะดีมากๆเลยผ่านไปดีมากๆพอวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบห้าช่วงนั้นการเงินจะดี ติดต่ออะไรก็ได้ผลมีแต่ความโชคดีมีแต่ความสำเร็จ สำเร็จต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบหกถึงยี่สิบ นะ พอยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้าช่วงนั้นอาจจะต้องมีการเดินทงเดินทางเพราะงานบ้าง นะครับแล้วก็ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดก็แฮปปี้สบายๆชิลๆนะ ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันว่านะครับงานมีความก้าวหน้าอย่างดีแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของเพื่อนฝูง นะสังคมรอบๆเรื่องเพื่อนฝูงระวังจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้เพื่อนฝูงหรือญาติ นะครับดูตรงนี้ให้ดีนิดนึงอะไรที่เขาเข้ามาขอความช่วยเหลือเราและเราดูแล้วมันเหลือบากกว่าแรงเกินไปดูแล้วเราก็ไม่ได้มีความแฮปปี้ที่จะไปช่วยเขาก็ต้องเลี่ยงนะครับไม่เช่นนั้นแล้ว มันทำให้เราจุกจิกใจเปล่าๆหรือแม้แต่เพื่อนฝูงที่ไม่รู้จักกันมานานจู่ๆจะมาขอความช่วยเหลืออะไรก็ตาม ถ้าเราไม่ได้คิดที่จะต้องรักษาสัมพันธภาพไว้ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้เราเองเป็นคนที่จุกจิกยุ่งยากใจซะเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของความรักถือว่าดาวพฤหัสนั้นโคจรเล็งลัคนาเป็นเกษตราตรงนี้ก็เป็น ช่วงจังหวะที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าชาวกันน่าจะมีคนที่ถูกใจคนที่ดีเดินเข้ามาในชีวิต สัมพันธภาพอาจจะสานสานทอมาจากมิตรภาพที่ดีมาจากเพื่อน หรือคนที่พูดจากันแล้วเข้าอกเข้าใจกันก็ได้แล้วมีโอกาสที่สัมพันธภาพมันจะดำเนินก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีอะไรประมาณนั้นนะครับ ชาวกันต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กใครที่เล่นโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ <coughs> ก่อนจะเม้นจะโพสต์จะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ตามในสิงหาคมระมัดระวังเรื่องนี้นิดนึงอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกัน
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี